สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีส้มตำแล้วก็กุ้งเผานะครับและแหนมหมู
โอ้ ย
แล้วก็มี
ไหม
ตัวใหม่ทอดนะครับ ผมหอมๆเลยนะฮะมาจะกินอะไรก่อน
ส้มตำเลยผมชอบ
เออเออเดี๋ยวพี่แกะแหนมดีกว่า
แหนมแหนมดิบแบบพี่เกม
แหนมหมูดิบ
ส้มๆเหรอปะ
มากินส้มตำเลยจับข้าวมาแล้ว
อือหือ
วันนี้นะ
อืม
แหนมเปรี้ยวแล้วคุณผู้ชม
จะบอกว่าตั้งแต่
ยางหอม
ห้าหกเดือนนั้นอะ
ใช่ <laughs> ยางหอม แหมไม่ได้เอากระเทียมมา
ถ่ายกระเทียม
กระเทียม นี่ แหนมคุณผู้ชม
นี่วันนี้ผมอยากกินอันนี้พี่เกม
ยืดเลยยืดเลย
โหอยู่ซะไกลเลย ไม่ได้กินนานนั้นเนี่ย อืม น้ำมัน
เป็นตำตัวใหม่เลยตอนนี้
อร่อยเลยอะ
มาครับผู้ชมหาข้าวหาปลามากินไปกับพร้อมพร้อมเราเลยนะฮะพร้อมไปด้วยกันเลย อือหือ อ่ะเข้ามา
มันมากอะ มันเป็นน้ำนมอะไม่กินมันไม่แห้งอะ
ไปงาน ทีไรนะคุณผู้ชมแค่นี้เนาะสิบบาท <laughs> นี่ซื้อมาเป็นถุงเลยคุณผู้ชมครับ
น้ำมันทอดเองอะ
อืม
ตัวใหม่นี่มันมันคือของอันนี้ใช่ไหมพี่เกม
อืม
ออกมามันจะโตเป็นผีเสื้อเนาะ
ใช่ อืมเปรี้ยวแล้วอร่อยมาก
นะ
อืม ดีเลย
จังซี่ต้องลอง
อ่ะ
อืม ส้มพอดี
อืม
ส้มนะเปรี้ยว
รู้จักเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยว หมายถึงผมพูดผิด มันเปรี้ยวไม่ใช่ส้ม
เปรี้ยวอย่างเงี้ยอร่อย เขาทำใหม่มันจะไม่มีรสชาติครั้งก่อนที่เราเอามามันไม่มีรสชาติ
อันนั้นจืด
จืดไป
อืม กุ้งน้อยใจแล้ว
นี่แหละคุณผู้ชมมีหลายอย่างแล้วก็กินได้อย่างละนิด อื้อหือแหนมกับส้มตำ
เด็ดเหรอ
อืม
กำลังแบบร้อนๆเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ก็ทอดมาเมื่อกี้
อ่ะ โอ้โหแหนมกะลำ
ไปเที่ยวงานนี่โหยนิดเดียวคุณผู้ชม ตัวใหม่ทอดแมลงทอด
แล้วไม่อร่อยเลยนะ
กินกินไม่ทันอิ่ม
นี่อร่อยด้วยมันแห้ง
อันนี้เราจัดมาเลย
สุดยอดเมนูใหม่ ตำไหม
โอ้ย หัวไม่สูงจริงด้วยคุณผู้ชม ห้าวิจริงด้วยเนี่ยลงไป เอาเก็บไปกัน กินตัวมันกัน รีบจัด หิวจนหิวจนสั่นแล้ว เวลานี้กุ้งก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ด้วย เนื้อยุ่ย
ผมคิดว่ามันสดนะเพราะว่าก้ามมันเป็นแบบสีน้ำเงินอะ
อันอย่างสด
กุ้ง นี่น่าไม่จุก
มันบะซุก ลืมดู ลงแป๊บเดียวอะขึ้นเลยอะ
แหนมเสียบแท้วันเนี้ย
ไก่อีกได้แล้ว
โอ้
กินข้าวอร่อยคุณผู้ชมกินทุกวันทุกวันกลายเป็นหน้าบวมหน้าอะไรกันไม่รู้ <laughs> อ้วนดูผมนี่อ้วนตุยแล้วตอนนี้หน้า
ผมอ้วนไหม ตอบดิ ตอบดิ
ไปตอบตามความจริงก็สงสารเนี่ย
<laughs> มันก็อ้วนอยู่ แต่ผมแบบ ผมตัวใหญ่ไง ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
กินอยู่
อุ้ยเสียดายมันนะไม่เกมเก็บไว้เนาะ
แป๊บหัวไว้
รู้สึกว่าวันนี้พี่เกมกินข้าวคำใหญ่เป็นพิเศษ หิวแล้วอร่อย <laughs>
มันทั้งมันลงตัว
มันสองอย่างไงเนาะ
อือหือ หรือว่ากระเพาะทำงานเริ่มจะให้อ้วนหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม
เหรอ
กินข้าวอร่อยอ่ะ
ผมข้าวสามสี่ปั้นนะเนี่ย สลัดดีกว่า
ตัวใหม่ จับยาก
เอาผักกุ้ย
แหนม
อืม ไปเยอะเลย
แหนมไม่พอแกะเลยนะ
อืม
ผมกะว่าจะชวนนนท์กินอีกา
อย่างมันฮะ
อีกาดำ
เอาดิ เอาดิ กินได้
อืม ย่างเหรอหรือไง
อีกาผมว่ามันน่าจะมีกลิ่นหน่อยนะ ต้องหมักเยอะๆ
กินอะไรก็ไม่เท่ากับกินสาบ
หอม
อืมอืมหอมก็หอม
สาบได้ไงหอมจุย
อืม สงสารของแขนสั้น
มันติดอันนี้เลยเอาไปไม่ได้
นี่แหนมนมใช่ไหม
ม้วนก่อน แล้วก็คุยส้มตำ มันกับหัวกุ้งอีก เนาะ
มันกินข้าวอร่อยว่า มีใหม่เนี่ยมั้ง
ใช่ใช่
มันมันนะ เอาไป กินติ๊กมันจะอ้วนละเขามา อ้วนไม่ก่อนเขามา ต้องหักห้ามใจ
แล้วก็กินพอๆกันนะพี่เกมเผื่อผมกินเยอะกว่าด้วย ระบบเผาผลาญไม่เหมือนกัน โอ้โหตัวใหญ่
เด็กอยู่ไม่อ้วนหรอก เริ่มแก่แล้วอ้าว
อีกสิบปีเรามาดูกัน
ขนาดผมกินทุกวันนี่ผมยังไม่ค่อยอ้วนนะ กินหนักอ่ะ บางคนเขาอ้วนไปแล้ว
มันจำได้ไหมพี่เกม
อะไรอย่าง
มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยมันมันยังไม่สุกอ่ะ
จำไปนะกินแต่ถ้ากินได้กินมันจำไปดิ
เหรอ จัดไป โอ้โหยม อยากกินมันกุ้ง
ข้าวหมดพอดี
โอ้
อืม
มัน
อืม เป็นไง มันอ่ะ นะ
ขาว
อืม
โอ้ยจะขาวอ่ะ
บอกไงถ้ากินได้กินได้
มันดิบอยู่
ไม่เหมือนมันปูหรือว่ามันอะไรนี่นะดิบ ดิบจะอร่อย มันอะไรมันอะ
อันนี้มันขาวอ่ะ
มันปูอะอร่อย
มันปูดิบอร่อย
อืม วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับผมข้าวหมดแล้วก็ขอขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ
สุดยอด นะครับ